ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Darkset Channel และสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหาสำคัญตอนจบของหนัง Thor Love and Thunder รวมถึงประเด็นต่างๆที่ท่านผู้ชมควรรู้ก่อนที่เราจะได้รับชมหนังในภาคต่อไปครับ เพราะว่ามันจะเป็นจุดเชื่อมโยงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นใน Phase สี่ที่กำลังมาถึง และผมจะมาอธิบาย Easter egg สำคัญที่ท่านผู้ชมพลาดกันในหนังมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันสำหรับท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆกันนะครับเราจะมาพูดถึงช่วงจบของหนังกันก่อนเลย เราจะได้เห็นการปะทะกันระหว่างธอร์กับกอครับเราจะพบว่าเจนฟอสเตอร์สามารถโน้มน้าวจิตใจของกอได้ เพื่อภาวนาให้ลูกสาวของเขาได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนจุดใจกลางของจักรวาลครับมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ปรากฏให้เราได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นพลัง cosmic ที่เราได้เห็นมาแล้วในตัวอย่าง และ Eternity เองก็น่าจะเป็นการเชื่อมโยงกับ Living Embodiment of Universe หรือก็คือรูปแบบหนึ่งที่เป็นจุดศูนย์รวมของจักรวาล เอาจริง ๆ แล้ว Eternity เองที่เราได้เห็นในหนังก็ไม่ได้แตกต่างจากฉบับ comic สักเท่าไหร่ ซึ่งมันก็มีลักษณะคล้าย ๆ กับคอนเซปต์ที่เราได้เห็นในหนังเรื่องนี้เลย ที่มีลักษณะที่เป็นร่างของจักรวาลอยู่กับตัวเอง ไม่ว่าใครก็ตามที่เดินทางข้ามจักรวาล เขาคนนี้ก็จะเป็นคนที่รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดครับ เพราะเอาจริงๆ แล้วเขาก็อาศัยอยู่ในจักรวาลนั่นแหละ แต่เขาอยู่ในสถานที่ที่เป็นนามธรรมก็แค่นั้นเอง ไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเขามีรูปร่างเป็นยังไง เพราะทุกอย่างที่เราได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นนามธรรมทั้งหมดสำหรับตัวละครตัวนี้ ในตอนที่พวกเขาอยู่ในใจกลางของจักรวาลแล้ว พวกเขาได้จ้องมองไปที่ Eternity ซึ่งมันก็เป็นการมองดูจักรวาลทั้งหมด แต่เขาเองก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลด้วยเช่นกัน ถึงมันจะเป็นซีนที่ซับซ้อนหน่อย แต่มันก็ทำให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจสิ่งที่เป็นนามธรรมมากขึ้น อีกทั้งในช่วงก่อนจบก็มีการเปิดเผยให้เราได้เห็นเหล่า Cosmic Entity ที่มันบ่งบอกถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ของกลุ่มที่มีอำนาจในจักรวาล ซึ่งเราจะพบว่าในแต่ละเวอร์ชันของพวกเขาอาจจะดูแตกต่างไปบ้างในแต่ละจักรวาล แต่มันก็มีคนหนึ่งที่เป็นเวอร์ชันเดียวกันในทุกจักรวาลนะ อย่างเช่นตัวละครอย่าง Living Tribunal ถึงแม้ว่ามีการปรากฏให้เราได้เห็นเพียงรูปปั้นของเขาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นในจักรวาลนี้ แต่พวกเขาต้องการให้ Eternity ดูเหมือนว่าเขานั้นทรงพลังมากที่สุดในจักรวาลนี้ด้วยเช่นกันครับ ก็ขึ้นอยู่กับคนเขียนบทว่าจะให้เรื่องราวของพวกเขาออกมาเป็นแบบไหน ท่านผู้ชมยังไม่ได้เห็นเรื่องราวของ Eternity มากเท่าไหร่ แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ มันทำให้เราได้เห็นจุดสำคัญของเนื้อเรื่องและความทะเยอทะยานของกอ และมันก็ทำให้เราเข้าใจว่าใครก็สามารถเข้าถึง Eternity ได้ ถึงแม้ว่าสถานที่ดังกล่าวจะเป็นสถานที่นามธรรมก็ตาม และใครก็ตามที่เป็นคนแรกที่มาถึงสถานที่ดังกล่าวเป็นครั้งแรก เราก็สามารถที่จะพูดกับสิ่งนั้นได้ครับ อย่างเช่นการขอพรหรือสิ่งที่เราอยากได้ ถ้าเราจะพูดถึงตัวละครที่ให้พรได้แค่ครั้งเดียว มันก็คล้ายคลึงเหมือนตัวละครอย่างจินนี่เลย ถ้ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับ Eternity นะ แต่ที่น่าสนใจก็คือถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง เทพเจ้าในจักรวาล เอ็ม ซี ยู ก็รู้วิธีที่จะตามหามันด้วยเช่นกัน มันเหมือนจะเป็นความลับที่ถูกซ่อนไว้กับพวกเหล่าเทพนั่นเองครับ แต่ในฉบับ comic การมีอยู่ของ Eternity ที่เขามีความหมายว่าเป็นผู้มีอำนาจหรือพลังสูงสุดในแต่ละจักรวาลของตัวมันเอง นั่นก็บอกเราได้ว่าพวกเขาสามารถที่จะควบคุมทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาและจักรวาล และที่สำคัญก็คือพวกเขาสามารถที่จะให้พร หรือสิ่งที่คุณต้องการได้ด้วยเช่นกัน พวกเขาไม่ได้แค่ให้พรแค่ครั้งเดียวนะ แต่พวกเขาสามารถให้มากกว่านั้นได้อีก และพวกเขาเองก็ไม่ได้สนใจเลยด้วยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้มีพลังด้อยกว่าพวกเขา ถึงแม้ว่าจะเป็นกอ The God Butcher ที่สามารถเข้าถึง Eternity ได้แล้วก็ตาม พวกเขาไม่ได้ฟังเสียงคุณเลย แม้ในฉบับ comic คนที่มีพลังน่ากลัวเหมือนกออย่างที่เขามีอยู่ตอนนี้ เขาเองก็ไม่ได้ฆ่าพวก Cosmic Entity ได้เลย เพราะว่าเขาต้องการที่จะจัดการเหล่าเทพด้วยกันเองเท่านั้นเอง อีกทั้งในหนัง Eternity เองก็ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวแทนของ The God Bomb ที่พล็อตในเรื่องตรงนี้มันเป็นจุดจบของตัวละครอย่างกอในเนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นในฉบับ comic นั่นเองครับ มันทำให้ผมอดคิดแผนการของธานอสไม่ได้จริงๆ ที่เขาเลือกที่จะใช้ถุงมือในการทำลายล้างจักรวาล แทนที่เราจะหาความสมดุลจากเหล่าเทพ จากการที่เราไล่ฆ่าพวกเขาทีละคนไปเรื่อยๆ ทำไมเราไม่เลือกที่จะฆ่าพวกมันโดยการใช้ระเบิดไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวเลยล่ะ แต่ในฉบับหนังกอได้ขอคำพรโดยการภาวนาอย่าให้มีเทพอีกต่อไปเลย และแน่นอนว่า Eternity เองก็มีพลังมากพอที่จะทำอะไรสักอย่าง ที่จะทำให้พวกเหล่าเทพหายสาบสูญไปเลย แต่ในตอนสุดท้ายเราจะพบว่าพวกเขาแนะนำให้กอเลือกที่จะให้ลูกสาวกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เพื่อหลายๆท่านที่ยังไม่ทราบว่าเด็กคนนี้เป็นใคร เธอคนนี้คือลูกของทอในชีวิตจริงๆครับ เราจะสังเกตได้เลยว่าทำไมเธอมีสำเนียงออสเตรเลียมาด้วย และกอเองก็มีสำเนียงของเวลส์นั่นเองครับ เธอมีพลังของเทพเจ้าที่ทรงพลังมากหลังจากที่เธอกลับมาจากความตาย นั่นก็เพราะว่าเธอได้รับผลข้างเคียงที่ได้มาจากการถูกสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้ง จากการถูกหลอมพลังขึ้นมาใหม่ของ Eternity นั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเธอสามารถควบคุมเจ้า Stormbreaker ได้อย่างง่ายดาย ทอได้รับคำขอของกอในการเลี้ยงดูเธอครับ และเขาเองก็มีเจตนาที่ดีในการปกป้องเด็กคนนี้ ก่อนที่กอจะตายไปพร้อมกับเจนฟอสเตอร์ ส่วนเจนเองถึงแม้ว่าเธอจะเป็นเทพเจ้าทอไปแล้ว เธอเองก็ตั้งใจว่าจะไม่ให้ใครมาปกป้องเธออีกต่อไป ในตอนจบของหนังเราจะพบว่ามันมีประโยคหนึ่งที่พูดว่าพวกเขาทั้งคู่คือ Love and Thunder เพราะว่าชื่อของเธอคือ Love รวมถึงตอนจบของหนังมีการอธิบายไว้ว่าพวกเขาจะออกเดินทางผจญภัยในจักรวาล เพื่อที่จะออกไปช่วยเหลือเผ่าพันธุ์ที่เดือดร้อนจากภัยคุกคามต่างๆ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในตอนที่เขาอยู่กับกลุ่ม The Guardian of the Galaxy ในช่วงเริ่มต้นของหนังเลย และเป็นที่แน่นอนว่าพวกเขาจะออกผจญภัยต่างแดนที่ไม่ใช่แค่ The Nine Realms นั่นเองครับ หลังจากที่เจนฟอสเตอร์ตายไปทอก็ได้กลับมาเป็นเจ้าของโยเนียอีกครั้ง และให้ลูกของกอถือ Stormbreaker ไปแทน มาพูดถึงตัวละครคอกกันครับ ในท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้ตกลงแต่งงานกับใครสักคนที่อยู่ในเผ่าพันธุ์ของเขา และเราจะพบอีกด้วยว่าเขามีการเผยแพร่สายพันธุ์ของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เขาได้ร่างของเขากลับคืนมา อีกทั้งในฉบับหนังนี้เราจะได้เห็นเด็กจำนวนมากครับที่เข้ามาช่วยเหลือทอในช่วงจบของหนัง ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่สำคัญอยู่เหมือนกัน เพราะในกลุ่มเด็กจะมีเด็กคนหนึ่งที่เป็นลูกของฮอมดอลถือว่าเป็นอะไรที่น่าตกใจเหมือนกันนะ เพราะในภาคก่อนหน้านี้ไม่มีการพูดถึงเด็กคนนี้เลย แม้กระทั่งเรื่องของเขาที่มีภรรยามาก่อน เป็นที่แน่นอนว่าลูกของฮามดอลก็มีพลังที่มาจากพ่อของเขาเหมือนกัน ก็ใช้เหล่าเด็กๆของแอสการ์เดียนที่เขาจับตัวมา ในการเป็นตัวล่อเพื่อบังคับให้ทอนำไบฟอสมาให้เขา และใช้มันในการเปิดประตูมิติไปยัง Eternity นั่นเองครับ และหนึ่งในกลุ่มเด็กที่เราได้เห็นอยู่ตอนนี้ อาจจะมีการบ่งบอกว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นกลุ่มของไลแคนที่อาจจะปรากฏในภาคของ Werewolf by Night ก็เป็นได้ครับ เราจะได้เห็น Werewolf และรวมถึงแวมไพร์ในจักรวาล เอ็ม ซี ยู ในอนาคต ซึ่งมันก็ตรงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นของหนัง The Blade และรวมถึง Werewolf by Night ที่ปรากฏเรื่องราวให้เราได้เห็นแน่ๆในอนาคตอันใกล้นี้ ตอนที่พวกเขาช่วยเด็กและพากลับบ้านมาอย่างปลอดภัย เราจะได้เห็นอนุสาวรีย์ของเจนฟอสเตอร์ในเวอร์ชันของทอหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Mighty Thor ที่มาจากฉบับ comic ในตอนที่เธอปรากฏตัวเป็นครั้งแรกนั่นเองครับ ส่วนวอลคอรี่เองก็ได้ออกคำสั่งให้เด็กๆที่อยู่ในเมืองแอสการ์ดในการออกไปฝึกฝนการต่อสู้ทุกวัน นับตั้งแต่หลังจากเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้น แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นตัวละครอย่างซีฟที่ถูกกอตัดแขนของเธอไป ในการที่กอนั้นใช้เนโครซอสในการจัดการเธอ เธออาจจะเป็นคนฝึกสอนลูกของฮามดอร์ก็เป็นไปได้ครับ ที่เด็กคนนี้จะได้เข้ามารับช่วงต่อพลังจากพ่อของเขา ซึ่งเอาจริงๆก็อาจจะทำได้ทุกอย่างอย่างที่พ่อของเขาทำได้เลยก็ว่าได้ ถ้าเรามาพูดถึงพลังของฮามดอลเขาเป็นตัวละครหนึ่งที่มีพลังน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะ เขาสามารถที่จะมองเห็นจักรวาลได้ แต่เขาต้องการใช้พลังในการโฟกัสไปทีละเรื่องๆไป นั่นก็เพราะว่าเขาไม่สามารถมองเห็นทุกๆอย่างในเวลาเดียวกันได้ แค่บอกเขาว่าเราต้องการอะไร เขาก็จะจัดให้ตามคำขอได้เลยครับ นั่นก็ทำให้เขาสามารถสื่อสารกับทอได้ในช่วงเริ่มแรกของหนัง ในช่วงแรกของ End Credit แรกเราจะพบว่าซุดได้รอดชีวิตมาได้หลังจากถูกทอปาสายฟ้าไปที่กลางอกของเขา เป็นข้อสรุปแล้วว่าสิ่งที่เรียกอาวุธของซุดที่เหมือนจะเป็น Lightning Bolt Weapon แต่ถูกเรียกเป็น Thunder นั่นเองครับ ในซีนนี้พวกเขาก็ยังคงอยู่ในสถานที่ Omnipotent อย่างที่เขาบอกว่าสถานที่ดังกล่าวเป็นสถานที่ถูกป้องกันเป็นพิเศษ และเหล่าพวกเทพเจ้าก็มาซ่อนตัวกันที่นี่ และนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมพวกเหล่าเทพเจ้า ถึงไม่กลัวกอ The God Butcher ที่กำลังไล่ล่าพวกเขาอยู่นั่นเอง ดูเหมือนว่าวาเคอรี่เองก็ไม่ได้นำอาวุธ Thunder กลับมาคืนซุดนะ นั่นก็แสดงว่าเธอยังเก็บเจ้าอาวุธนี้ที่นิวแอสการ์ดอยู่ แต่มันก็ยังมีเรื่องคับคาใจอยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นไม่นานซุดก็กลายมาเป็นวายร้ายไปแล้วเนื้อเรื่องของพวกเขาต่อจากนี้ก็เป็นไปได้ว่า พวกเขาอาจจะมาขอคืน Thunder ในภาคต่อไปก็เป็นได้ ยังไงก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าวาเคอรี่จะใช้ประโยชน์จากเจ้า Thunder นี้มากน้อยขนาดไหนมันมีเรื่องตลกเรื่องหนึ่งในช่วงจบของหนังครับ ในตอนที่ทอบอกว่าซุดเป็นต้นแบบหลาย ๆ อย่างสำหรับเขาเลย เพราะว่าซุดคือ The God of Lightning ส่วนทอก็คือ The God of Thunder ซึ่งพลังของพวกเขาทั้งคู่ก็มีจุดกำเนิดมาจากพลังของสายฟ้าเหมือนกัน แต่ซุดก็ตอบไปว่านั่นก็เพราะว่าพวกมนุษย์ไม่ได้บูชาเทพเจ้าอีกต่อไปแล้ว หรืออีกหนึ่งความหมายก็คือพวกเขาไม่ได้เกรงกลัวเทพเจ้าอีกต่อไป พวกเขาไม่ได้สนใจเทพเจ้าในยุคโบราณอีกแล้วในตอนนี้ เพราะในตอนนี้พวกมนุษย์ต่างสรรเสริญพวกที่เรียกตัวเองว่าซูเปอร์ฮีโร่นั่นเองครับ นั่นก็เป็นการเชื่อมโยงกับกลุ่มอเวนเจอร์ที่มนุษย์ต่างเรียกหากันเมื่อพวกเขาตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากนับตั้งแต่พวกเขาช่วยจักรวาลไว้ได้ พวกเขาเลยสัญญากับพวกเหล่าเทพที่ไม่ใช่เฉพาะเทพตำนานกรีกอย่างเดียวนะ หมายถึงเหล่าเทพทุกองค์เลย ว่าเขานั้นจะทำให้พวกมนุษย์เกรงกลัวเทพเจ้าอีกครั้ง เริ่มจากการที่เขาจะวางแผนฆ่าทอก่อนอันดับแรก ซึ่งซุดก็ได้สั่งลูกของเขาอย่างเฮอร์คิวลิสให้ปฏิบัติตามคำสั่งโดยทันทีหลังจากเรื่องราวในภาคนี้จบลง เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าเบรสโกลสตีนได้เข้ามารับบทบาทเป็นเฮอร์คิวลิสครับ ในฉบับ comic ล่าสุดเฮอร์คิวลิสก็ได้รับคำสั่งให้ไปฆ่าทอเหมือนกันนะ แต่ไอเดียที่แฝงอยู่ในแผนการของเทพเจ้า ในท้ายที่สุดแล้วก็เหมือนจะเป็นการประกาศสงครามกับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ นั่นก็หมายถึง New Avenger ที่กำลังรวมทีมกันในอนาคตนั่นเองครับ ทอกับเฮอร์คิวลิสเอาจริงๆแล้วพวกเขาก็ดูเหมือนกันมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ character กับพื้นหลังของตัวละครที่ดูคล้ายๆกัน ในฉบับ comic พวกเขาใช้เวลาในการประจนภัยอยู่ด้วยกันบ่อยๆครับ และแน่นอนว่าทอเองก็รู้จักเฮอร์คิวลิสเป็นอย่างดี อีกทั้งตัวละครเฮอร์คิวลิสเป็นตัวละครที่เราได้เห็นอยู่บ่อยๆในทีมของ Avenger ตลอดทั้งปีเลย และนี่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพวกเขาอาจจะปรากฏใน Infinity War ก็เป็นไปได้ เพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรื่องของโลกิก็เพิ่งได้ถูก set up ขึ้นมาใหม่ไม่นานนี้เอง และเหตุการณ์ที่หนักไปกว่านั้นต่อมาก็คือ Chaos War มันจะมีเรื่องราวที่น่าชวนปวดหัวมากกว่านี้อีกครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะเป็นการมอบตำแหน่งให้กับผู้ที่เป็นเทพเจ้า ที่มีอำนาจของพลังเทพเจ้าอีกทีครับ ส่วนทอเองก็จะพ้นตำแหน่งจากเทพเจ้าไปด้วยเหมือนกัน ในตอนที่เขากลายมาเป็น Rune King Thor ไปแล้ว หรือก็คือตอนที่เขากลายมาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลนั่นเองครับ นั่นก็ตรงกับความหมายของ The God of God ในตอนที่ทอเข้ามาเป็น Rune King Thor นั่นเอง ในซีนของเฮอร์คิวลิสดูเหมือนว่าทางทีมงานตั้งใจจะเซตโครงเรื่องขึ้นมาใหม่ เพื่อให้พวกเขาได้มาต่อสู้กับเทพเจ้าด้วยกันเอง และรวมถึงกลุ่มอเวนเจอร์ทีมใหม่ด้วย อย่างที่ทอบอกในหนังว่าพวกเหล่าเทพเจ้าจะเกลียดในสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ในตอนนี้ กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับ Omnipotence City ไม่ใช่แค่เทพเจ้ากรีกนะครับ แต่รวมถึงเหล่าเทพองค์อื่นๆด้วย นั่นก็บอกเราได้ว่าเรื่องราวจะดูแตกต่างขึ้นมา เพราะว่าพวกเขาตั้งใจเซตโครงเรื่องจากผลกระทบของ Secret War นั่นก็คุ้มค่าที่จะลองให้เทพเจ้าต่อสู้กับเหล่าอเวนเจอร์ในภาคแยกต่อไปในอนาคตครับ และดูเหมือนว่าเหตุการณ์เลวร้ายจะเกิดขึ้นไม่นานนี้เอง หลังจากที่ Clea เข้ามาหา Doctor Strange ในภาคของ Multiverse of Madness ซึ่งสิ่งต่างๆต่อจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทพเจ้ากับกลุ่มอเวนเจอร์ที่มันจะคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาคของ Endgame อะไรอย่างนั้นเลย เรามาพูดถึงเจนฟอสเตอร์ในหนังกันดีกว่าครับ ซึ่งเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าเธอได้ตายไปแล้ว แต่เธอก็ยังปรากฏให้เราได้เห็นอยู่วาฮาร่าอยู่ หรือสถานที่ของแอสการ์เดียนที่ได้ตายจากไป พวกเหล่าเทพเจ้าก็จะมารวมอยู่กันที่นี่ครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาทำอะไรในช่วงชีวิตแต่ละคนบ้าง มันมีเรื่องตลกของวาฮาร่าในตอนจบครับ ที่พวกเขาต่างเรียกสถานที่ดังกล่าวว่าสรวงสวรรค์ วาฮาร่าก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งในมิติของคนที่อยู่ The Nine Realms และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเจนฟอสเตอร์ไปถึงที่นั่นได้ เพราะว่าในช่วงชีวิตของเธอก่อนที่เธอจะได้ตายจากไป เธอได้กลายมาเป็นไมตี้ทอไปซะก่อน และนั่นก็ทำให้เธอได้เข้ามายังสถานที่หลังความตายของเทพเจ้าได้นั่นเอง และเราจะพบอีกด้วยว่าฮามดอร์ก็อยู่ที่นั่นด้วยเช่นกัน เขาเข้ามาต้อนรับเจนอย่างอบอุ่นครับ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตำแหน่งของเขายังเป็นผู้ดูแลประตู เหมือนกับที่ดูแลไบฟอสด้วยหรือเปล่า และนั่นก็หมายความว่าทอยังสามารถสื่อสารกับเจนฟอสเตอร์ข้ามมิติได้ แต่ก็ต้องดูสถานการณ์อีกทีว่ามันสำคัญด้วยหรือเปล่า แต่ main point จริงๆที่บอกเราได้อีกทางหนึ่งก็คือเจนฟอสเตอร์ยังมีชีวิตอยู่ครับ ถ้าพูดถึงทฤษฎีแล้วนะ เพราะว่าเธอในตอนนี้แค่อยู่ในมิติอื่นเท่านั้นเอง นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันต้องเป็นสถานการณ์ที่คับขันจริงๆ ที่เธอจะสามารถสื่อสารกับทอในมิติอื่นได้ ในหนังพยายามสื่อให้เราได้เห็นวิธีการเคลื่อนย้ายของตัวละครในมิติตามสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไป ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆ มันก็เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสตีเวนแกวนในตอนที่เขาถูกส่งไปยังปรโลกในเรื่องของ Moon Knight แต่ในท้ายที่สุดแล้วเขาก็กลับมามีชีวิตในมิติหลักของจักรวาล เอ็ม ซี ยู อยู่ดี นั่นก็เพราะว่าเขาได้รับความช่วยเหลือจากเทพองค์อื่นๆ ด้วยการที่เขาแหกกฎเพื่อที่จะสามารถข้ามมิติดังกล่าวออกมาได้ และนั่นก็ทำให้เราคิดต่อได้ว่าพวกเขาอาจจะใช้เรื่องราวที่คล้ายๆกัน โดยการที่ซุดเข้าไปตามล่าพวกทีม Avenger หลังจากภาคของ Avenger Endgame ก็เป็นได้ ก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ เอาล่ะครับเนื้อหาในคลิปนี้ก็หมดลงเพียงเท่านี้ ถ้ามีเรื่องไหนที่ผมยังไม่ได้พูดถึง ท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปผมเป็นครั้งแรก ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ